ครับวันนี้ณัฐแทรกเตอร์ครับก็รีวิวนะครับเตรียมจัดส่งอีกหนึ่งรายการนะครับ ก่อนที่รถจะออกนะครับ เราก็ตรวจเช็คนะครับ จุดต่างๆนะครับ ก่อนถึงมือลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแขนกลางนะครับ แขนหลังปรับตั้งได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จัดส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปพร้อมกับผาน 5ครับนะครับ ไปพร้อมกับผาน 5นะครับ ตัวนี้นะครับ ยางสวยๆครับ เต็มๆเลยนะฮะ เขตหน้านะครับทำสีช่วงล่างนะครับ สีหัวสีเดิมนะครับ ใส่ท่อซิ่งนะครับ แผ่นหลังคาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรวจเช็คสภาพสวยๆนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ ดูด้านในนะครับ รถคันนี้ 1,840 ชั่วโมงครับน้องเตยอันโยกล้อเบิ้งนะครับก่อนรถสิไปฮอดถึงมือลูกค้าครับเฮาบ่ต้องไป เทสที่หลังครับว่ารถเป็นสภาพใดจังใดนะครับ เพราะว่าลูกค้าตัวนี้ได้เข้ามาเบิ้งรถแล้ว แต่ว่าอยากให้ FC เฮานะครับ ที่ติดตามให้ได้เบิ้งกันครับว่ารถเฮานะครับก่อนที่ว่าจะออกไปถึงมือลูกค้านะครับก่อนที่จะรับรถแต่ละท่านเป็นจังใดนะครับ ชุดลูกปืนล้อหน้าคานหน้าครับนะครับแน่นติ๊กครับโยกนะครับแน่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกหมากไม้ครับนะครับ ลูกหมากไม้นะครับสตาร์ทไม้พร้อมนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับจัดส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านดุงนะครับลองระบบนะครับ ยกหางยกเกตหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องติดง่ายมากครับ ตัวนี้นิ่มนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ เลือกซื้อสินค้าจากทางร้านของเรานะครับ รับรถชัวร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำเรื่องธกสนะครับ ผ่านแล้วอนุมัติแล้วนะครับระบบไฟหน่อยไฟหน้าครับ ไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวครับเลี้ยวติดนะครับซ้ายขวานะครับ ติดปกตินะครับ ไฟท้ายติดนะครับเสียงแตรหน่อย เสียงแต่ที่คือจังหมาฮอนนี่แหละออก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 ครับแต่นะครับแต่เปิ้ลครับเป็นแต่เป็นครับโอเคครับ หางสวยๆครับลูกค้ารอรับสินค้าที่หน้าบ้านได้เลยครับวันนี้เตรียมจัดส่งอีกหนึ่งรายการครับสนใจรถมือสองสภาพเยี่ยมนะครับ เก็บงานให้พร้อมแบบนี้นะครับสวยๆเข้าบ้านนะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามเราได้ครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานียินดีรับใช้ครับ